สวัสดีครับอาร์ตครับหวยกระแสงวดนี้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเรามาเจาะเรื่องปฏิทินจีนกันครับเนื่องจากเดือนนี้กุมภาพันธ์จะเข้าสู่ตรุษจีนแล้วเพราะฉะนั้นปฏิทินจีนจะเป็นหนึ่งแหล่งตัวเลขนะฮะที่หลายๆคนให้ความสำคัญในทุกงวดเลยเราจะมีเลขอะไรกันบ้างคุยกับซินแสตั้มสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ อาจารย์ไอ้เลขที่มันอยู่ในกล่องของแต่ละวันเนี่ยในปฏิทินจีนเนี่ย
ครับ ครับผม
อันนี้คือแบบมันมีความหมายไหม
มีครับ เขาไม่ได้เกิดจากการเดาหรือสุ่มมา มีที่มาของตามโหราศาสตร์จีนครับ
คือแต่ละเลขที่อยู่ในปฏิทินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งตัวสองตัวสามตัวและเลขต่างๆมันคือมีความหมายทั้งนั้น
ใช่ครับ
อ่ะโอเคลูกค้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะว่าแต่ละกล่องมันจะมีความหมายอะไรบ้างนะฮะเรามีศาสตร์จีนแล้วเราต้องพูดถึงศาสตร์ไทยด้วยตัวเลขด้วยนะฮะเราคุยกับอาจารย์แมนโหรพลังเลขสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์แมนครั้งที่สองนะที่เราเจอกัน
รอบสองแล้วครับผม
แบบจีนกับแบบไทยเนี่ยมันไปด้วยกันได้เหรอ
ก็มีจุดที่เชื่อมโยงได้ เพราะว่าทั้งศาสตร์จีนศาสตร์ไทยเนี่ยเราแปลดวงดาวออกมาเป็นตัวเลขกันอยู่แล้วอ่า
อืม อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่ององค์ประกอบแต่ละเลขความหมายอะไรจีนกับไทยต่างกันอย่างไรและมีเรื่องของธาตุด้วยใช่ไหม
มีใช่ครับ
ความเหมาะสมคืออะไรบ้างนะฮะลูกค้าเหรียญดวงดีคลิปนี้เราก็ยังมีแจกนะฮะงวดที่แล้วถ้าไม่เต็มอิ่มใครยังไม่ได้คลิปนี้นะครับกติกาง่ายกว่าเดิมฮะเพียงซื้อลอตเตอรี่พลัสนะครับแล้วก็แคปหน้าจอของท่านมันจะมีเลขรหัสสมาชิกใช่ไหมฮะด้านบนถ้าเลขของคุณไปตรงกับหลักหน่วยของรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้หนึ่งกุมภาพันธ์รับไปเลยฟรีๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญขอทุกท่านโชคดีและดวงดีกับลอตเตอรี่พลัสนะครับงวดที่แล้วปฏิทินที่เข้าและเป็นกระแสให้พูดถึงก็คือปฏิทินของช่องสามในกล่องเนี่ยมันมีเลขเจ็ด
ช่องสาม
หก ศูนย์ สองซึ่งเลขท้ายรางวัลสองตัวงวดที่แล้วออกศูนย์สอง
อ่า
อันนี้ยกตัวอย่างก่อนเลยความหมายมันคืออะไรอาจารย์
ตัวเลขที่อยู่ในปฏิทินไม่ได้เกิดจากการสุ่มหรือคาดเดา แต่เป็นตัวเลขที่ใช้ศาสตร์และศิลป์แบ่งเป็นสองแบบ ศาสตร์ก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างความเชื่อโหราศาสตร์ของจีนกับ การนับวันทางจันทรคติเพื่อหาความสมดุล ความสมดุลตรงนี้แหละครับ มันจะทำให้เกิดความโชคดี
ฮะ
ซึ่งเราก็ต้องไปดูถึงวันนักษัตรที่อยู่ในวันนั้นอ่าอย่างเช่น เป็นวันเถาะนักษัตรที่จะโชคดีก็จะมีเถาะมะแมจอกุล ปีละกาก็ต้องระวังเพราะเป็นวันชงของเรา
อ๋อเวลาเขาดูชงนี่เขาดูเป็นรายวันเลยเหรอ
รายวันครับจริงๆรายยามก็มีครับ
เอา
ยามที่ดีของเรา เราก็สามารถเอามาซื้อลอตเตอรี่ได้ ก็มีโอกาส
อืม
ถูกรางวัลได้
อันนี้คือคร่าวๆนะฮะซินแสตั้มเขาอธิบายว่าในเลขต่างๆหรือว่าปีต่างๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันมีความหมายทั้งหมดอาจารย์แมนแล้วมัน
ใช่ครับ
เหมือนกับของไทยไหมอ่ะ
ความแตกต่างเนี่ยไม่ขอพูดถึงแต่ความคล้ายเนี่ยจุดที่เชื่อมโยงกันได้อย่างเช่นเมื่อสักครู่เนี่ยอาจารย์ตั้มเนี่ยกล่าวถึงเรื่องของยามในศาสตร์ของไทยเนี่ยกำหนดแล้วก็ระบุยามที่เป็นมงคลทำในแต่ละเรื่อง
อืม ครับ
ละเอียดนะตลอดทั้งวันมี
งั้นผมพอเข้าใจละมันคือที่มาของคำว่าฤกษ์งามยามดีปะหรือไม่เกี่ยวอีก
ก็เป็นเกี่ยวเกี่ยวเป็นเป็นส่วนหนึ่งถ้าเป็นการ
เกี่ยวนะ อืม
วางฤกษ์อย่างจริงจังก็จะมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น
จริงๆมันคล้ายกันเลย
คล้ายกัน
เนาะการตีเลขก็คล้ายๆกันความหมายคล้ายกันอ่าโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูงวดอัปเดตล่าสุดแล้วกันนะครับว่าปฏิทินของช่องสามในงวดนี้หนึ่งกุมภามีเลขอะไรบ้างซึ่งหวยเนี่ยไปออกตรงกับวันอาทิตย์เลขที่เห็นนะฮะผมเห็นเป็นห้า ศูนย์ สองและก็เจ็ดแต่ละเลขมีความหมายยังไงบ้างครับ
นะเมียก็จะมีเลขเจ็ดแล้วก็ธาตุนะครับเราต้องหาดิถีของธาตุประจำวันเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดอ่า
ได้ ระหว่างที่อาจารย์กำลังหาความหมายอยู่นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวผมแวะไปหาอาจารย์แมนนิดนึงคำว่าขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสามที่ถูกกำหนดไว้ในวันที่หนึ่งมีความหมายในการส่งเสริมตัวเลขมากน้อยยังไงฮะ
มีบ้างอย่างบางสายเนี่ยเขาจะเอาเลขข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยแล้วก็เลขเดือนเนี่ยมาซื้อเลย
ถ้าวันที่หนึ่งก่อนบ่ายสองโมงช่วงเวลาไหนที่ดีที่สุดในการซื้อลอตเตอรี่สามารถดูได้ไหม
ดูได้ครับ
อุ้ยและสามารถบอกได้เลยไหมตอนนี้
บอกได้ครับเดี๋ยวไล่ยามนิดนึงต้องลงไปไล่ข้างล่างไหมฮะ
เฮ้ย
ไม่ต้องใช่ไหมฮะ ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสอง
ช่วงนี้นะ
ใช่เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่คนเนี่ยจะซื้อลอตเตอรี่จะเริ่มร้อนรนแล้ว
มันจะยากตรงที่
ครับ
ลอตเตอรี่มันอาจจะเหลือน้อยมากหรือบางทีปิดระบบหมดแล้วก็ได้ถ้าย้อนกลับมาอีกวันหนึ่งให้อาจารย์ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมว่าเอาแบบเต็มแม็กเลยตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดละกันมกรา
ก่อนหนึ่งวันเนาะ
ก่อนหนึ่งวันมีหวยแน่ๆ
โอเค
อ่าโอเคเดี๋ยวปล่อยให้อาจารย์แมนคำนวณนะฮะเดี๋ยว
ครับ
โอเคครับ
กลับมาซินแสตั้มอ่าต่อได้เลยครับ
ครับผมอ่าวันที่หนึ่งกุมภานะครับอ่าเป็นวันมะเมียดิถีของธาตุก็คือไฟหยางนะครับซึ่งธาตุไฟจะมีเลขสองและเลขเจ็ด
จ้ะ คืออันนี้ผมขอแวะนิดนึงเรามีทั้งหมดสี่สำนักใหญ่มีของเที่ยงคุงที่ช่องสามใช้แล้วก็มีของลอตเตอรี่พลัสรวมถึงปฏิทินของเยาวราชและวัดเทพลีลาเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันด้วยนะว่าในงวดนี้มีเลขอะไรที่มันชนกันบ้างและเลขอะไรที่เหมาะสมที่สุดสำหรับวันอาทิตย์ที่หนึ่งนี้
ครับการปรับสมดุลเพื่อให้เกิดความโชคดีเนี่ยซินแสแต่ละคนก็มีการปรับไม่เหมือนกัน
เอ้า
อ่า
อาจจะงั้นเดี๋ยวผมโละทุกอย่างเลยไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรนอกจากเรื่องหวยลูกค้าผมชอบเรื่องเดียว
ครับ
เราควรจะเติมและลดยังไงฮะ
เราก็มาดูว่าไฟหยางเราก็ปรับให้มีดินเข้ามาเลขประจำธาตุดินก็คือเลขห้ากับเลขศูนย์
ครับโอ้นี่ตรง
ก็จะกลายเป็นห้าศูนย์สองเจ็ดอ่า
ตรงเลยนะตรงเลยนะอืม
ซึ่งการเรียงลำดับเนี่ยตรงนี้เป็นศิลป์ก็คือแต่ละสำนักจะเขียนไม่เหมือนกัน
ครับ
ให้เราคาดเดาได้หลากหลาย
อืม
อ่า
อันนี้ไม่เหมือนกันนะยังพอเข้าใจอันนี้ไม่เหมือนเลยเนี่ยทำไง
อ่า
ฮะ
เขามีเลขเจ็ดอยู่
อ๋อ
แล้วก็ดีถีของธาตุเป็นไฟหยางคือเลขสามขึ้นอยู่กับ แต่ละสำนักว่าจะเอาเลขไหนมา
อ่าโอเค ทีนี้กับอันนี้ใกล้เคียงกันมากเลยก็จะมีเลขแปด
ครับ อ่า
สองห้าศูนย์
ศูนย์ ห้าห้าศูนย์
ต่างกันแค่เลขเดียวอันนี้ใกล้มากของเรานี่ยังไม่ใกล้เลย โอเคอันนี้เป็นของวัดเทพลีลาที่เขาก็พูดถึงเยอะเหมือนกันนะครับในเรื่องของการเคาะเลขจากช่องอันนี้จะเป็นเลขสองเลขห้าเหมือนกันอีกแล้วอันนี้จะเป็นต่างหน่อยมีเลขหกเลขสาม
เลขศูนย์ อ่า มีเลขศูนย์ด้วย
อ่าอ๋ออาจารย์ดูยังไงมีเลขศูนย์
มองเป็นศูนย์ศูนย์นี่ครับ
ไอ้กลมๆเนี่ยเหรอ
กลมๆนี้ครับ
อ๋อโอเคมันก็ตวัดตวัดอยู่ตรงเนี้ยนะ
ศูนย์ก็หก ใช่ครับ
ทุกทุกสำนักเอามากที่สุดแล้วกันมันจะเห็นเป็นเลขห้ากับเลขศูนย์ยังไม่มีเลขไหนที่เหมือนกันทั้งสามตัวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอันหนึ่งสองห้าศูนย์กับห้าศูนย์สองอันนี้มีห้ามีสองอาจารย์ผมก่อนที่จะไปกลับไปหาอาจารย์แมนผมขอถามแบบชี้ชัดเลยไม่ต้องอิงกับพวกนี้เลยนะ
เจ็ด ครับ โอเคครับ
เลขที่ดีที่เด่นเรื่องโชคลาภในช่องวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
หนึ่งกุมภาโอเคครับ
หกเก้านี้ควรจะมีเลขอะไรบ้าง
เป็นวันมะเมียนะครับ
ครับ
มีเลขเจ็ดครับดิถีธาตุก็คือเลขสามครับผมปรับสมดุลโดยใช้น้ำหยินเป็นเลขศูนย์ครับ
ครับ เจ็ด อันนี้คือเน้นโชคลาภอยู่นะ
แล้วก็มีไม้อย่างคือเลขหนึ่งครับ
โอเคมีสี่เลขนะ
ผมเขียนมาให้
อุ้ยของอาจารย์เขียนแบบเป็นศิลป์แบบนี้เลย
อ่า ใช่ใช่ครับ
ให้กล้องดูนะตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่อยส่งภาพไปเจาะอินเสิร์ตอีกทีนะนี่
เดี๋ยวผมส่งให้
อาจารย์เขียนไว้แบบนี้หนึ่งศูนย์เจ็ดสามอันนี้เราขอเน้นย้ำนะลูกค้ามันไม่ได้เกี่ยวเรื่องของหวยไปซะทีเดียวนะครับแต่ผมกำลังชี้นำอยู่ว่าเลขที่มันควรจะอยู่ในวันที่หนึ่งและเป็นเลขเด่นเรื่องโชคลาภในงวดเนี้ยมันควรจะมีเลขอะไรบ้างตรงเนี้ยมันสามารถเอาไปเสี่ยงโชคได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้ครับ
จัดเรียงแบบยังไงดีที่เหลือสามตัวที่อาจารย์รู้สึกว่ามันจะคลับคล้ายคลับคลาว่ามันจะมาหาเรา
ศูนย์เจ็ดสามครับ
ศูนย์เจ็ดสามโอเคอันนี้เป็นเลขที่ซินแสตั้มมองว่ามันน่าจะเจอกัน
ครับ
ในหนึ่งนี้อ่ะอาจารย์แมนเรียบร้อยดีไหมครับ
เรียบร้อยดีครับผม
โอเคของอาจารย์แมน
อันนี้ก็คือแบ่งเป็นยามเนาะกลางวันกลางคืนนะครับ
ครับ
ตรงนี้ไม่ต้องดูก็ได้ ให้รู้ว่ามีการแบ่งยาม แต่ไฮไลท์คือตรงนี้นะครับ สิบโมงหนึ่งนาทีเป็นช่วงแรก จะมีเวลาซื้อเนี่ยถึง
อืม
สิบโมงสามสิบนาที
สิบ
ช่วงที่สองเนี่ยรออีกนิดนึง ช่วงเวลามงคลคือ สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีให้ซื้อได้ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เป็น ยี่สิบเก้า นาทีทองนะ
เป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าเราอึดอัดมากที่สุดเพราะหวยมันเข้าตอนเที่ยงเจ็ด
อ่า อ่ะจริงๆอ่ะพูดตามหลักการก็ซื้อกันเกินมันก็ได้นะเวลานะ
อ่าโอเคโอเค
<laughs> ซื้อกันเกินเวลามันก็ได้เนาะเออ
ไม่แต่บางทีอ่ะคนเราอ่ะ ห่วงเวลามันเปลี่ยน
อ่า
ความคิดก็เปลี่ยน
ใช่ครับ
เลขมันอาจจะเคลื่อนช่วงเวลาเนี่ยแหละสำคัญอ่า
อ่าคราวนี้ต่อมาเนี่ยในเรื่องของ
ครับ
ศาสตร์ยามมงคลเนี่ยนะครับก็จะต้องรอไปถึงช่วงค่ำนิดหนึ่งช่วงเวลามงคลจะเริ่มต้นคือ
ครับ
สามทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีมีเวลาซื้อนะครับไปถึง ยี่สิบสองนาฬิกาใครไม่ทันรออีกอึดใจเดียว สี่ทุ่มสามสิบเอ็ด ไปถึง ห้าทุ่มเลย อันนี้คือ สอง ช่วงเวลาที่เป็นช่วงก่อนเที่ยงคืนนะครับ และคราวนี้เราก็มีช่วงเวลามงคลสำหรับใครที่อยู่ดึกช่วงวันเสาร์นี่บางทีก็กิจกรรมเยอะนะครับอยู่ดึกสามารถไปซื้อได้ช่วงตีสองสามสิบเอ็ดนาทีจนถึงตีสามตรง
อ่า
แล้วก็ใครแบบว่าไปเที่ยวออกมา
อือฮึ
กำลังมึนๆแห้งๆคิดอะไรไม่ออกบอกนกพลัสละกัน
ครับ
เข้าไปกดนกพลัสก่อนเลยครับ ช่วงเวลานะครับคือตีสี่หนึ่งนาทีไปถึงตีสี่สามสิบนะครับ
ในวันเสาร์ที่เลือกให้ลูกค้าแบบนี้เพราะว่าวันอาทิตย์อ่ะบางทีลอตเตอรี่มันเริ่มน้อยลงแล้วจริงๆเดี๋ยวก่อนจะไปปิดท้ายเลขที่อาจารย์แมนคำนวณมาให้ตรงกับวันที่หนึ่งที่เป็นเลขมงคลแวะหาซินแสตั้มเพิ่มเติมคุยกันเรื่องสามปีนักษัตรหน่อยสามปีนักษัตรไหนที่มีโอกาสจะเป็นเศรษฐีกับเขาเร็ววันนี้บ้างครับ
ครับ ปีนักษัตรที่มีโอกาสเป็นเศรษฐี
อือฮึ
นะครับเรียงอันดับไหมครับ
เรียงเลยครับอันดับสามครับ
อันดับสามนะครับคนเกิดปีจอครับ
เพราะอะไรฮะ
ปีจอเนี่ยจะสมพงษ์กับ ปีมะเมียครับอ่าใช่
อ๋อสมพงษ์กันเนาะชอบกันโอเค
ใช่อันดับสองก็คือคนเกิดปีขานครับปี
ขานี่เสือใช่ไหมเนี่ย
เสือครับขานก็จะสมพงษ์กับปีมะเมียเหมือนกันอ่า
อ๋อโอเคเท่ากับทุกปีนักษัตรเนี่ยจะต้องเชื่อมกับมะเมียให้ได้ถึงจะ
ใช่ครับ
ดวงดีในช่วงนี้
ใช่ครับ
อ่ะโอเคต่อเลยครับ
อ่า อันดับที่หนึ่งเลยนะครับเป็น
ฮะ
อะไรที่ดวงดีมากๆและมีโอกาสเป็นเศรษฐีเลยนะครับก็คือคนเกิดปีมะแมครับถือว่าเป็นปีทองของคนเกิดปีมะแมเลย
อันนี้เฉพาะในช่วงระยะสั้นนี้หรือมันจะยาวไปถึงประมาณไหนครับ
สามารถยาวจนไปถึงกุมภาปีหน้าได้เลยครับ
อ๋อหนึ่งปีเลยนะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับเป็นหลักโหราศาสตร์เนาะ
ครับ ครับ
โอเคอ่ะอาจารย์แมนเลขที่คาดการของอาจารย์แมนมีเลขอะไรบ้างฮะ
มีคัดหลายสูตรหลายศาสตร์ แต่ว่าเอาเลือกมาที่เน้นๆสักสี่ตัว
ครับ เยี่ยมเลยครับ
นะครับ ก็จะมีเลข สี่ สาม หนึ่ง หก
ของอาจารย์แมนสี่เลขนี้ถ้าให้ความรู้สึกที่ลึกลงไปหน่อยเอาเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวแล้วกันในงวดนี้มันจะมีเลขอะไรจะมาได้บ้าง
มีอยู่สามตัวที่มีโอกาสมากๆก็คือ สี่ หนึ่ง หก นะครับ
อ่ะ
ด้วยคุณภาพของดวงดาวเนาะของตัวนี้เขามักจะมาคู่กันด้วยก็คือเลขหนึ่งหก
หนึ่งหกนะ
ครับถ้าใครจำได้เนี่ยงวดวันที่สองมกราเนี่ยที่เคยให้ไปก็คือมีหกหนึ่งห้าสี่มาได้ที่เด่นๆนะครับตามหลักโหราศาสตร์จะมีด้วยกันสี่ตัว
อืม อืม
หก หนึ่ง ห้า สี่ แล้วก็งวดนั้นจะมาหกหนึ่งด้วยในลักษณะเดียวกันดาวศุกร์เลขหกเขากุมหรือว่าทับร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์เลขหนึ่งดาวสองดวงเนี่ยเวลาเขาอยู่คู่กันเนี่ยให้ความหมายในเรื่องของความมั่งคั่งความสำเร็จด้านการเงินด้วย
อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สรุปสั้นๆของซินแสตั้มคิดว่าเลขที่จะมาจะมีเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขสามนะฮะส่วนอาจารย์แมนเคาะมาแล้วเหลือสามตัวมีเลขสี่เลขหนึ่งเลขหก
เอาติ่งติ่งเลขสามไปหน่อยก็ได้ฮะ
ฮะมีสามด้วยนะโอเค
<laughs> มีสามด้วยฮะ
ไหนๆให้มาสี่ตัวเนาะ
ไหนๆให้มาสี่ตัวแล้วนะ
เพราะฉะนั้นลูกค้าเอาไป mix กันเอาเองนะครับและลูกค้าอย่าลืมนะครับถ้าอยากได้เหรียญดวงดีจาก
อ่าใช่
Lottery Plus นะฮะเพียงแค่คุณลูกค้าแคปตัวเลขนะฮะที่คุณซื้อนะครับถ้ารหัสสมาชิกของลูกค้าไปตรงกับหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวนั่นหมายความว่าคุณได้เหรียญดวงดีไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญรีบๆนะอ่ะถ้าชอบเลขไหนก็เข้าไปได้เลยนะฮะที่แอปนก พลัส หรือว่าซื้อผ่านไลน์ก็ได้ครับง่ายนิดเดียวฮะ add ไลน์ตรงนี้ครับ แอดลอตเตอรี่ พลัส เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะฮะจะช่องทางไหนก็มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งกับเราทุกช่องทางครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะอาจารย์ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับขอให้ลูกค้าทุกท่านโชคดีนะครับและลูกค้าจำไว้ให้แม่นเลยนะฮะลูกค้าต้องถูกรางวัลที่หนึ่งกับ
ครับ
Lottery Plus ให้ได้ครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ